สังเกตตัวเองดู ทำไมอยากจะขยัน อยากจะทำให้สำเร็จ แต่บางทียังไปไม่ถึงไหนแป๊ก เหนื่อยล้าอ่อนเพลียซะก่อน นะครับ วันนี้ เราลองมาเรียนรู้ การขยันเหมือนหัวใจดู สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักนะครับ ขยันเหมือนหัวใจคือยังไงครับ ลองคิดดูง่ายๆ เราเห็นน้ำพุน้ำตกที่ไหลอยู่เนี่ย มันก็ต้องมีปั๊มน้ำสูบขึ้นมา น้ำขึ้นมาที่สูงแล้วปล่อยให้ตกลงต่ำใช่ไหมครับ การประปาที่ส่งน้ำมาให้เราดื่มไม่ว่าจะประปานครหลวง ประปาภูมิภาค หรือประปาท้องถิ่น ก็ต้องมีปั๊มขับเคลื่อนน้ำใช่ไหมครับ ถามว่าปั๊มนั้นน่ะ ทำงานคุณคิดว่า 5 ปี 10 ปีต้องเสียต้องซ่อมบำรุงไหม หรือแม้แต่ปั๊ม ที่สูบน้ำมันเบนซินหรือแก๊ส ที่สูบขึ้นมาจ่ายเข้าไปในเครื่องยนต์ให้รถวิ่งเนี่ย กี่ปีคุณว่ามันจะพัง 3 ปี 5 ปี 7 ปีต้องมีได้ซ่อมแน่นอนเลย แต่มันมีปั๊มน้ำอยู่ปั๊มหนึ่งครับ ฉีดน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต 1 ปีก็แล้ว 3 ปี 5 ปีก็แล้ว 10 ปีก็แล้ว บางคน 50 ปี บางคน 70 ปี บางคน 100 ปี บางคน 100 กว่าปี ปั๊มน้ำตัวนั้นก็ไม่เคยเสีย นั่นคือหัวใจของเราครับ หัวใจ นะครับ ทำงาน อย่างไม่เคยเสีย ถ้าเสียเมื่อไหร่นั่นก็คือโรคหัวใจ ก็มีโอกาสจะน็อกเอาท์ได้ นะครับ แล้วถามว่าที่บอกหัวใจทำงานไม่หยุดนั้น จริงๆความจริงมันเป็นยังไง นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบมาแล้วว่า จริงๆหัวใจที่เต้นสูบฉีดโลหิตไปทั่วร่างกายเราตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ มันหยุดพักมากกว่ามันทำงาน อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ สังเกตไหมครับ หัวใจถ้าเราได้มีโอกาสดูคลื่นหัวใจนะครับ หรือ ลงรายละเอียดการเต้นหัวใจ หัวใจมันเต้น นะครับ มันจะบีบ ตึบตึบ แล้วก็หยุดพัก กราฟนะ ถ้ามองในกราฟนะ มันจะตึกตึก ตึกตึก นะฮะ บีบแล้วก็คลาย แล้วก็พัก บีบตึกตึกนะครับ ตึกคลาย ตึก แล้วก็พัก สิ่งที่วิเศษที่สุดอัศจรรย์ที่สุดในร่างกายคือหัวใจ เขารู้ว่าทำไปพักไปครับ นะครับ ไม่ใช่ทำรวดเดียว อย่างความสำเร็จของเราการเรียนจะเรียน ประถม มัธยม ป.ตรี ป.โท ป.เอก คุณจะเรียนวันเดียวคืนเดียวให้มันจบทั้งหมดเลยได้ไหม หรือคุณจะเรียนต่อเนื่อง 3 วัน 7 วันไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยได้ไหมครับ เป้าหมายในชีวิตต่างๆก็เช่นเดียวกันครับ ทำไปพักไปผ่อนคลายไป ผ่อนคลายด้วยอะไรล่ะ เปลี่ยนบรรยากาศ นะครับ ถ้าอยู่ในห้องที่แคบ หันไปมองที่โล่งแจ้งกว้างๆ มองท้องฟ้าไกลๆ มองสิ่งสีเขียวนะครับ กลับมาเปลี่ยนอิริยาบถ พักดูหนังฟังเพลงบ้าง หรือลึกลงไปกว่านั้นทางด้านจิตวิญญาณก็พักด้วยกัน ฟังธรรมะ ฟังข้อคิดดีๆ ฟังอะไรที่มันประเทืองปัญญา ลึกลงไปกว่านั้นอีก ก็พักด้วยการที่เรารู้ลมหายใจเข้าออก อยู่กับสมาธิ มีสติรู้ลมหายใจเข้าออกได้พักได้ผ่อนคลาย ก็ขอ ส่งสัญญาณถึง ผู้ขยันทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ให้รู้จักพักผ่อนจัดสมดุลให้ดี ทำไปพักไป วันหนึ่งความสำเร็จจะเป็นของคุณแน่นอน สวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันครับ